สวัสดีครับอ้ายรันพันเมืองนะครับมาพร้อมกับสาระดีๆเพื่อพี่น้องคนไทยทั่วประเทศเช่นเคยนะครับวันนี้ก็นำข่าวนำมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรรวมถึงแจ้งข่าวนะครับวันพรุ่งนี้ยังมีการโอนเงินให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรหลายๆจังหวัดนะครับทั่วประเทศ ก็จะมีการโอนเงินช่วยเหลือให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนานะครับซึ่งธกส.จะมีการโอนเงินในวันพรุ่งนี้อีกนะครับ11 ธันวาคม 2564 ก็ขอแจ้งข่าวเรื่องแรกให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาได้รับทราบกันก่อนนะครับเมื่อวานนี้นะครับนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายในและก็ในฐานะประธานคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวซึ่งก็ได้มีการเปิดเผยว่าเมื่อวานนี้ 9 ธันวาคม 2564 นะครับได้มีการอนุมัติราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงแล้วก็การชดเชยส่วนต่างราคาตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2565 รอบที่ 1 งวดล่าสุดก็คืองวดที่ 9 แล้วนะครับซึ่งก็มีมติให้มีการจ่ายเงินส่วนต่างให้กับพี่น้องเกษตรกรที่มีการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2564/65 ที่ระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวนะครับตั้งแต่วันที่ 3 ถึง 9 ธันวาคม 2564 จำนวนอยู่ที่ 5 ชนิดซึ่งก็ได้แก่ข้าวเปลือกหอมมะลินะครับข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีข้าวเปลือกเจ้าแล้วก็ข้าวเปลือกเหนียวนะครับแต่ว่าการจ่ายเงินชดเชยต่างๆในงวดนี้นะครับก็จะน้อยลงจากงวดก่อนหน้านี้ก็หลังจากที่ราคาข้าวเปลือกได้มีการปรับตัวสูงขึ้นสำหรับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงแล้วก็การจ่ายเงินชดเชยต่างๆงวดที่ 9 นะครับก็ได้แก่ข้าวเปลือกหอมมะลิราคาก็อยู่ที่ 11,149 บาท 6 สตางค์ต่อตันในงวดนี้พี่น้องชาวนาก็จะได้รับเงินชดเชยส่วนต่างอยู่ที่ตันละ 3,850 บาท 94 สตางค์สำหรับข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่นะครับราคาก็อยู่ที่ 1,825 บาท 3 สตางค์ต่อตัน ก็จะชดเชยส่วนต่างให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาในงวดนี้อยู่ที่ 3,174 บาท 97 สตางค์ สำหรับข้าวเปลือกหอมปทุมธานีนะครับราคาก็อยู่ที่ 9,886 บาท 87 สตางค์ต่อตันนะครับในงวดนี้พี่น้องชาวนาก็จะรับเงินชดเชยอยู่ที่ตันละ 1,113 บาท 13 สตางค์สำหรับข้าวเปลือกเจ้านะครับราคาก็อยู่ที่ 8,078 บาท 39 สตางค์ต่อตันในงวดนี้พี่น้องชาวนาจะรับเงินชดเชยอยู่ที่ตันละ 1,921 บาท 61 สตางค์และก็ข้าวเปลือกเหนียวนะครับราคาก็อยู่ที่ 894 บาท 99 สตางค์ต่อตัน ในงวดนี้ก็จะชดเชยอยู่ที่ตันละ 3,505 บาท 1 สตางค์นะครับ ต่อไปเราก็มาดูว่าพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาจะได้รับเงินส่วนต่างสำหรับงวดที่ 9 นี้สูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลิพี่น้องชาวนาจะได้รับสูงสุดอยู่ที่ 53,913 บาท 16 สตางค์ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่พ่อแม่พี่น้องชาวนาจะได้รับเงินสูงสุดอยู่ที่ 57,999 บาท 52 สตางค์ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีในงวดที่ 9 นี้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาจะรับเงินสูงสุดอยู่ที่ 27,828 บาท 25 สตางค์ข้าวเปลือกเจ้านะครับในงวดนี้จะรับเงินสูงสุดอยู่ที่ 57,648 บาท 30 สตางค์และก็ข้าวเปลือกเหนียวนะครับในงวดนี้จะรับเงินสูงสุดอยู่ที่ 56,080 บาท 16 สตางค์นะครับก็เป็นข้อมูลล่าสุดนำมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศได้รับทราบกันนะครับก็มาดูกันต่อที่เรื่องของการโอนเงินในวันพรุ่งนี้ 11 ธันวาคม 2564 เริ่มที่สำนักงานธกส.จังหวัดขอนแก่นนะครับก็จะโอนเงินในเรื่องของโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับโอนวันที่ 11 ธันวาคม 2564 ได้แก่สาขาบ้านไผ่นะครับโอนให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาอยู่ที่ 11,569 ครัวเรือนนะครับก็จำนวนเงินอยู่ที่ 203,944,722 บาท สาขาหนองสองห้องนะครับโอนในวันพรุ่งนี้อยู่ที่ 8,083 ครัวเรือนก็จำนวนเงินที่ 172,328,603 บาทสาขาบ้านฝางนะครับโอนให้ชาวนาในวันพรุ่งนี้ 7,656 ครัวเรือนก็รวมยอดเงินอยู่ที่ 103,706,544 บาทสาขาบ้านทุ่มโอนในวันพรุ่งนี้ 7,093 ครัวเรือนก็รวมยอดเงินที่ 103,255,841 บาทสาขาน้ำพองนะครับโอนให้พี่น้องชาวนาในวันพรุ่งนี้ 4,873 ครัวเรือนก็รวมยอดเงินที่ 83,163,741 บาทสาขาโนนศิลานะครับโอนในวันพรุ่งนี้ 4,262 ครัวเรือนก็รวมยอดเงินที่ 74,840,465 บาท แล้วก็สาขากลางสินค้าเกษตรขอนแก่นนะครับโอนในวันพรุ่งนี้ 4,503 รายรวมยอดเงินอยู่ที่ 64,381,383 บาทสาขาโนนหันนะครับโอนในวันพรุ่งนี้ 5,043 ครัวเรือนรวมยอดเงินอยู่ที่ 61,380,900 บาทนะครับโอนในวันพรุ่งนี้รวมแล้วก็อยู่ที่ 53,082 ครัวเรือนรวมยอดเงินที่ 867,2,198 บาท มาต่อกันที่สำนักงานธกส.จังหวัดอุบลราชธานีก็รวมยอดโอนในวันพรุ่งนี้ 11 ธันวาคม 2564 นะครับอยู่ที่ 1,097 ราย รวมยอดเงินที่ 1,326,821,124 บาท 52 สตางค์นะครับ ได้แก่สาขาดอนจิก โอนให้พี่น้องชาวนาอยู่ที่ 7,458 ราย รวมยอดเงินที่ 164,426,289 บาท 44 สตางค์ สาขาเดชอุดมนะครับ โอนในวันพรุ่งนี้ 21,830 ราย รวมยอดเงินอยู่ที่ 466,229,330 บาท 37 สตางค์ สาขาตระการพืชผล โอนให้พี่น้องชาวนาในวันพรุ่งนี้ 13,096 ราย รวมยอดเงินอยู่ที่ 283,825,260 บาท 58 สตางค์ สาขาตาลสุมโอนให้พี่น้องชาวนาในวันพรุ่งนี้ 11,417 ราย รวมยอดเงินที่ 232,182,311 บาท 94 สตางค์ สาขาทุ่งศรีอุดมนะครับ โอนให้ชาวนาพรุ่งนี้ 5,046 ราย รวมยอดเงินที่ 104,855,524 บาท 41 สตางค์ และก็สาขาสิรินธรโอนให้พี่น้องชาวนา 4,250 ราย รวมยอดเงินที่ 75,302,407 บาท 78 สตางค์ มาต่อกันที่จังหวัดร้อยเอ็ดโอนในวันพรุ่งนี้เช่นกัน 11 ธันวาคม 2564 สำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับ ได้แก่สาขาพนมไพรโอนให้พี่น้องชาวนาในวันพรุ่งนี้ 12,857 ราย รวมยอดเงินอยู่ที่ 234,665,564 บาท 79 สตางค์ สาขาพรานชัยนะครับโอนให้ชาวนาใน 9,182 ราย รวมยอดเงินที่ 144,694,613 บาท 17 สตางค์ สาขาโพชัยนะครับโอนให้ชาวนาพรุ่งนี้ 9,983 ราย รวมยอดเงินที่ 155,650,303 บาท 43 สตางค์ สาขาโพนทรายโอนให้ชาวนาที่ 5,322 ราย รวมยอดเงินที่ 121,336,132 บาท 24 สตางค์ สาขาโพนทองโอนให้พี่น้องชาวนาอยู่ที่ 16,425 ราย รวมยอดเงินอยู่ที่ 274,753,754 บาท 59 สตางค์ สาขาเมยวดีนะครับโอนให้ชาวนาที่ 4,072 ราย รวมยอดเงินอยู่ที่ 77,179,697 บาท 83 สตางค์นะครับก็รวมแล้วอยู่ที่ 57,841 ราย รวมยอดเงินที่ 1,008,280,066 บาท 5 สตางค์ พรุ่งนี้สำนักงานธกส.จังหวัดชัยภูมินะครับโอนเงินให้พี่น้องชาวนา 11 ธันวาคม 2564 นะครับก็ได้แก่สาขาเทพสถิตโอนให้ชาวนาอยู่ที่ 3,617 รายนะครับก็รวมยอดเงินอยู่ที่ 46,366,190 บาท 31 สตางค์ สาขานาฝายนะครับ 4,639 ราย รวมยอดเงินอยู่ที่ 45,675 บาท 5 สตางค์ สาขาบ้านเข้า 6,947 ราย รวมยอดเงินที่ 118,606,377 บาท 86 สตางค์ สาขาเมืองพญาแล 10,751 ราย รวมยอดเงินที่ 200,554,373 บาท 96 สตางค์ และก็สาขาหนองบัวแดงนะครับ 13,114 ราย รวมยอดเงินที่ 235,459,558 บาท 15 สตางค์ รวมยอดโอนในวันพรุ่งนี้ 39,068 ราย ก็รวมยอดเงินนะครับ 683,432,175 บาท 33 สตางค์ มาต่อกันที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับสำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2564 โอนในวันพรุ่งนี้ 11 ธันวาคม 2564 ซึ่งก็ได้แก่สาขาบุรีรัมย์นะครับ โอนให้พี่น้องชาวนาที่ 9,656 ราย รวมยอดเงินที่ 147,044,243 บาท 36 สตางค์ สาขาประโคนชัย โอนให้ชาวนาที่ 8,229 ราย รวมยอดเงินที่ 208,650,810 บาท 67 สตางค์ สาขาปากคำนะครับ โอนให้ชาวนาอยู่ที่ 7,393 ราย รวมยอดเงินอยู่ที่ 62,449,478 บาท 75 สตางค์ สาขาพระพลาชัย โอนให้ชาวนาที่ 8,418 ราย รวมยอดเงินที่ 128,078,653 บาท 15 สตางค์ สาขาพุทธไทยสงฆ์โอนให้ชาวนาอยู่ที่ 5,960 ราย รวมยอดเงินอยู่ที่ 183,182,916 บาท 95 สตางค์ และก็สาขาเมืองตะลุงนะครับโอนให้ชาวนาที่ 3,787 ราย รวมยอดเงินที่ 176,786,283 บาท 18 สตางค์ ก็รวมโอนในวันพรุ่งนี้ 43,443 ราย รวมยอดเงินอยู่ที่ 906,192,386 บาท 6 สตางค์ ต่อกันที่สำนักงานธกส.จังหวัดนครราชสีมานะครับโอนสำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรปลูกข้าวปี 2564/65 โอนพรุ่งนี้นะครับ 11 ธันวาคม 2564 ก็มีดังต่อไปนี้ ได้แก่สาขาบัวใหญ่นะครับโอนให้ชาวนาที่ 11,750 ราย รวมยอดเงินที่ 279,378,517 บาท 95 สตางค์ สาขาบ้านเหลื่อมนะครับ 3,308 ราย รวมยอดเงินที่ 72,156,774 บาท 75 สตางค์ สาขาประทาย 12,597 ราย รวมยอดเงินอยู่ที่ 334,449,721 บาท 65 สตางค์ สาขาปักธงชัยโอนให้ชาวนาที่ 8,315 ราย รวมยอดเงินที่ 115,960,356 บาท 90 สตางค์ สาขาปากช่อง 421 ราย รวมยอดเงินอยู่ที่ 6,799,795 บาท 5 สตางค์ สาขาพระทองคำ 5,132 ราย รวมยอดเงินอยู่ที่ 7,031 บาท 77 สตางค์นะครับแล้วก็สาขาพิมาย 15,094 ราย รวมยอดเงินที่ 319,547,179 บาท 15 สตางค์สาขาลำทะเมนชัยนะครับโอนให้ชาวนาที่ 1224 ราย รวมยอดเงินที่ 240,318,855 บาท 2 สตางค์สาขาวังน้ำเขียวนะครับ979 ราย รวมยอดเงินที่ 12,600,985 บาท 37 สตางค์รวมแล้วนะครับ 67,820 ราย รวมยอดเงินที่ 1,482,489,217 บาท 61 สตางค์ที่สำนักงานธกส.จังหวัดศรีสะเกษนะครับก็จะโอนเงินในวันพรุ่งนี้ 11 ธันวาคม 2564 ได้แก่สาขาถนนพระวิหารนะครับ 1241 ราย รวมยอดเงินอยู่ที่ 188,711,330 บาท 83 สตางค์สาขาน้ำเกลี้ยง 7,162 ราย รวมยอดเงินอยู่ที่ 130,275,119 บาท 19 สตางค์สาขาโนนคูน 7,710 ราย รวมยอดเงินอยู่ที่ 174,972,356 บาท 28 สตางค์สาขาเบญจลักษ์ 5,429 ราย รวมยอดเงินอยู่ที่ 107,737,513 บาท 48 สตางค์แล้วก็สาขาห้วยทับทัน 6,225 ราย รวมยอดเงินอยู่ที่ 110,383,079 บาท 35 สตางค์ก็รวมยอดที่ 36,767 ราย รวมยอดเงินที่ 712,079,399 บาท 13 สตางค์นะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลล่าสุดที่นำมาแจ้งมาบอกมากล่าวให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ของเราทั่วประเทศรับทราบกันถ้ามีของจังหวัดอื่นๆก็จะรีบนำมาแจ้งให้กับพี่น้องได้รับทราบกันอีกครั้งก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ